สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รักในการปลูกบอนสีนะครับ วันนี้นะครับผมมีบอนสีราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับผมมาแบ่งนะครับ บางกระถางก็เป็นฟอร์มกอหรือว่าเป็นต้นแม่พันธุ์ก็มีนะครับ วันนี้นะครับผมมาเริ่มกันราคาเบาๆนะครับสำหรับบอนสีนางผิวสอบถามมาหลายท่านเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับผมมีต้นเดียวผมเลี้ยงมาตั้งนานแล้วยังไม่แตกกอเลยนะครับผมแต่ว่าได้เป็นไซส์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงต่อเลยนะครับบอนสีนางผิวกระถางนี้นะครับมีอยู่ต้นเดียวจะขายอยู่ที่150รวมส่งนะครับ อันนี้เปิดราคาเบาๆมาให้ทุกท่านนั้นได้ F ไปเลี้ยงต่อนะครับ บอนสีนางผิวนั้นจะเป็นใบบิดๆผิวๆม้วนๆนะครับผมแล้วก็มาต่อกันด้วยบอนสีตัวนี้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ใบม้วนเช่นเดียวกัน นั่นก็คือบอนสีคุณหญิงทองม้วนนะครับผมอันนี้ก็เป็นใบค่อนข้างที่จะกัดสีสวยและไปม้วนเป็นเกลียวแล้วนะครับผม สำหรับคุณหญิงทองม้วนกระถางนี้นะครับใบค่อนข้างที่จะดกนะครับจะขายอยู่ที่350รวมส่งนะครับอันนี้เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับ กัดสีสวยมากๆเลยนะครับผม มาต่อกันที่บอนที่กัดสีชมพูสวยๆนะครับอย่างเช่นบอนสีชินบัญชรนะครับผมสำหรับบอนสีชินบัญชรกระถางนี่นะครับผมเป็นต้นที่กัดเม็ดชมพูสวยแล้วนะครับผมท่านวันนี้นะครับมีแบ่งอยู่2กระถางนะครับ สำหรับบอนสีชินบัญชรกระถางนี่นะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ค่อนข้างที่จะกัดสีสวย มีหน่อด้วยนะครับ กระถางนี้ถ้านับรวมหน่อด้วยก็ได้3ต้นนะครับผม สำหรับบอนสีชินบัญชรกระถางนี้จะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับได้3ต้นและก็ เป็นฟอร์มโกกำลังโตนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ต้นโตขึ้นมาหน่อยนะครับแนะนำกระถางนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีอยู่ต้นเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่350รวมส่งนะครับเป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะได้ต้นใหญ่กว่านะครับผมแต่ว่าถ้าอยากได้ต้นเยอะเอากระถางแรกไปนะครับ มาต่อกันที่บอนสีหนุมานออกศึกเป็นไม้หน่อนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีอยู่ 4-5 ต้นนะครับจะขายอยู่ที่250รวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่จะไปเลี้ยงต่อเองราคาเบาๆนะครับกระถางนี้ถ้านับรวมหน่อด้วยก็ประมาณ 5-6 ต้นเลยนะครับผมนี่สำหรับคนที่ชอบ ราคาบ่แพงมากนัก แต่ว่าได้หลายต้นนะครับ สำหรับไม้ป้ายแดงดีสีสวยนั่นก็คือบอนสีชายชลนะครับอันนี้ยอดใหม่แทงขึ้นมาค่อนข้างที่จะแดงดีมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้เป็นฟอร์มกลางๆจะขายอยู่ที่300รวมส่งมีอยู่2ต้นนะครับ มาต่อกันที่มัสสุรีนะครับผม มาต่อกันด้วยบอนสีมัสสุรีนะครับสำหรับกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ต้นไซส์แม่แล้วนะครับผมกระถางนี้มีอยู่3ต้นนะครับผมสำหรับบอนสีมัสสุรีกระถางนี้นะครับมีอยู่3ต้นนะครับผมได้ต้นไซส์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงเลยนะครับ จะขายอยู่ที่370รวมส่งนะครับสำหรับต้นนี้ถือว่าไปตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่บอนสีกำแพงเงินนะครับผมสำหรับบอนสีกำแพงเงินกระถางนี้ไอ้กัดสีเป็นสีชมพูแล้วนะครับผมมีหลายต้นอยู่นะครับมี 4-5 ต้นเลยนะครับผมกระถางนี้มีอยู่ 5 ต้นหลักๆเลยนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับเป็นต้นไทรขนาดกลางนะครับผม แล้วมาต่อกันที่ไม้พื้นใบสีชมพูอย่างเช่นบอนสีหลวงราชเสน่หานะครับสำหรับบอนสีหลวงราชเสน่หากระถางนี้นะครับใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับล้นฝ่ามือเลยนะครับผมได้อยู่ที่2ต้นใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้ มีอยู่2ต้นนะครับ กระถางนี้ได้2ต้นใหญ่และกับพร้อมชุดหัวไปด้วยนะครับผม บอนสีหลวงราชเสน่หากระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์มีอยู่2ต้นจะขายอยู่ที่370รวมส่งนะครับผมสำหรับคนที่ชอบต้นใหญ่ๆนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีณเมืองนนท์นะครับผมทุกท่านณเมืองนนท์กระถางนี้ค่อนข้างที่จะเปิดหนาออกมาด่างสวยมากๆเลยนะครับมีหน่ออยู่เต็มรอบคอเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีจำนวนต้นอยู่ที่ กระถางนี้ถ้ารวมทั้งหน่อด้วยประมาณ5ต้นเลยนะครับ เป็นฟอร์มกำลังโตกระถางนี้จะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับผมสำหรับคนที่ชอบไม้ป้ายด่าง หน้าสวยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครสนใจต้นไหนก็สามารถที่จะทักมาที่ 0825698645 นะครับผมโทรมาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็กดไลค์ให้นะครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมีบอนสวยๆมาแบ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ